สนับสนุนโดย YLG Group โทร 022871155 และ 026775520
พูดคุยกันนะคะกับคุณธิพานวาวัฒนทรัพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ YLG Bullion and Futures ค่ะ
สวัสดีครับคุณนิพาครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณโสภาคุณพิชยุทธสวัสดีค่ะ
ทำไมนักลงทุนเขาไม่สบายใจกันล่ะครับว่าดอกเบี้ยได้รับการ confirm ว่ายังไม่ขึ้นอีกนานเงินก็น่าจะเข้ามาลงทุนในทองคำปรากฏแหมโดนขายลงมา
ค่ะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยดีกว่าที่คาดไว้ด้วยนะคะอย่างตัวเลขของล่าสุดUS
ครับ
Retail Sale ยอดขายปลีกนะคะของสหรัฐอเมริกาค่ะ
ราคาปลีกครับผม
ดีที่สุดในรอบ 5 เดือนที่ผ่านมานะคะก็เลยทำให้หลังจากที่มีการประกาศตัวเลขด้วยก็ยิ่งเป็นการเน้นย้ำเพราะว่าอาทิตย์ก่อนหน้าตัวเลขก็ดีในเรื่องนอนฟาร์มก่อนหน้านั้นอีกในเรื่องของการว่างงานก็ดีอีกมันก็เลยเป็นการเน้นย้ำว่าเอ๊ะหรือว่าเศรษฐกิจมันเริ่มจะมาแล้วนะคะแล้วก็อย่างตัว QE เองก็เหมือนที่เราคุยกันเมื่อวานนี้ว่าในรอบนี้น่าจะยังไม่มีการเปิดเผยน่าจะเป็นช่วงต้นไตรมาสหน้านะคะประมาณเมษาถึงจะมีการเปิดเผยในเรื่องของ QE เองดังนั้นถึงแม้ว่าทางประธานเฟดจะออกมาพูดว่าเรทดอกเบี้ยจะอยู่ที่ประมาณ0จนถึง 0.25 แต่นักลงทุนก็ยังมีความกลัวว่าเอ๊ะเศรษฐกิจมันเริ่มดีขึ้นแล้วหรือเปล่าเพราะว่ามุมมองที่ให้ออกมาก็เหมือนกับว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเริ่มกลับมาฟื้นตัวอย่างช้าๆเลยทำให้นักลงทุนเกิดความกังวลนะคะเลยทำให้มี ตัวราคาทองคำเองมีการปรับตัวลดลงมาด้วยแล้วก็ตัวค่าเงินดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นมากและยิ่งพอราคาทองคำเองหลุดแนวรับที่ 1,680 เหรียญถือว่าเป็นแนวรับทางเทคนิคนะคะเลยทำให้มีการทิ้งตัวอย่างต่อเนื่องลงไปโลอย่างที่คุณโสภาบอกก็แถวๆประมาณ 1,662 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่หลังจากที่ร่วงไปประมาณนั้นเนี่ย ก็มีคนเข้ามาซื้อเหมือนกันนะคะโดยที่กลุ่มที่เข้ามาซื้อมากเนี่ยเป็นกลุ่มทางเมืองจีนเองนะคะที่เข้ามาช้อนซื้อทำให้ราคาทองคำเนี่ยสามารถดีดตัวกลับขึ้นมาโดยที่ช่วงเช้าเนี่ยขึ้นมาถึงประมาณ 1,680 และมีแรงเทขายตอนนี้ก็กลับมายืนอยู่ที่ระดับประมาณ 1,670 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
กลายเป็นว่า 1,680 เป็นแนวต้านไปเลยเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคุณโสภา 1,680 ถือว่าเป็นแนวต้านถ้าผ่านได้ก็มองขึ้นไปแถวๆแค่ประมาณ 1,688 จนถึง 1,693 เท่านั้นเองเชื่อว่าน่าจะยังย่อต่อแล้วก็แนวรับเนี่ยอยู่ที่
ครับ
1,662 เราตีเป็น 1,660 ละกันก็คือโลเดิมของเมื่อคืนนี้
ครับ
ถ้ายังไม่สามารถ break low นี้ได้เรามองว่าโอกาสในการปรับขึ้นยังมีต่อนะคะแต่ถ้าหลุด 1,660 เราก็เตรียมไปดูแถวๆประมาณ 1,625 เหรียญ 1,630 เหรียญได้เลยเพราะว่ายังมีโอกาสในการย่อตัวต่อดังนั้นก็ระมัดระวังสำหรับนักลงทุนคีย์ของวันนี้ก็คือที่ประมาณ 1,660 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ครับผมการที่เมื่อวานนี้เนี่ยจุดต่ำสุดของเขาเป็นจุดต่ำสุดใหม่นะครับในรอบเดือนเลยทีเดียวเนี่ยจะทำให้กลยุทธ์ในช่วงนี้ก่อนหน้านี้
ค่ะ
YLG บอกว่าไม่แนะนำฝั่ง short เลย
ใช่ค่ะ
long อย่างเดียวลงมาเป็น long อย่างเดียวเนี่ยเพื่อความปลอดภัยช่วงนี้เป็น short บ้างจะได้หรือยังครับ
แนะนำว่าถ้าตอนนี้ short ถ้านักลงทุนที่เปิด short อยู่ตั้งแต่ช่วงเช้า สมมติว่ามีนะคะแถวๆประมาณ
ครับ
1,680 เนี่ย เราแนะนำแถวๆประมาณ 1,660 ให้ cover ขึ้นมาก่อน คือจุดที่เราอยากจะให้ดูคือที่ประมาณ 1,660 อยากจะให้ชัวร์นิดนึงว่า
มันหลุดหรือไม่หลุด
ไม่หลุดหรือเปล่าใช่ค่ะถ้า
ค่ะ
ครับ
ไม่หลุดในโอกาสที่rebound กลับขึ้นไปแถวๆประมาณ 1,690 แล้วก็ 1,710 ยังมีอยู่ แต่ถ้าหลุดโอกาสที่จะย่อต่อแล้วก็ค่อยเปิด short ก็ได้ แล้วก็ค่อยไป cover แถวๆประมาณ 1,625 เหรียญจนถึง 1,630 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เราค่อยมาดูอีกครั้งหนึ่งว่าจะหลุด 1,625 ไหม ถ้าหลุดก็ถือสถานะ short ต่อ แต่ถ้าไม่หลุดก็ต้อง cover เหมือนกันค่ะ
ค่ะก็คืออย่าเพิ่งรีบ short ตราบใดที่ยังไม่หลุด 1,660
ใช่ค่ะ อย่างสมมติถ้าตลาดเปิดมาอยากจะ short ก็ได้อยู่ประมาณใกล้ๆ10เหรียญนะคะ แต่คือเราก็ยังแนะนำว่าถ้าเป็นนักลงทุน
ค่ะ
short คือช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นขา short ขา long อาจจะต้องดูตามกรอบพอสมควรทีเดียว เพราะว่าคือเราก็ยังมองว่า range ที่ยังอยู่ในกรอบยังเป็นไปได้อยู่ เพราะว่าโอกาสในการดีดตัวกลับขึ้นก็ยังมี เพราะจะเห็นได้ว่าอย่างเมื่อคืนนี้เองลงมาแถวๆประมาณ 1,662 เนี่ย ก็มีการดีดตัวกลับค่อนข้างเร็วด้วยเหมือนกันนะคะ ขึ้นมาประมาณ 20 เหรียญได้ ขึ้นมาแถวๆประมาณ 1,680 เหรียญ ช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็น short จะเป็น long เนี่ยค่อนข้างต้องปิดสถานะให้ค่อนข้างเร็วนิดนึงค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเมื่อคืนนี้ราคาทองคำนั้นดิ่งไปแรงทีเดียวนะคะตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆของสหรัฐอเมริกาออกมาดีกว่าที่คาดการเอาไว้แล้วก็ทำให้ราคานั้นลงไปถึงระดับ 1,662 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ก่อนที่จะดีดกลับมาในช่วงเช้าวันนี้ดูแนวรับนะคะอยู่ที่ 1,660 อันนี้มีนัยสำคัญถ้ายังยืนเหนือระดับนี้โอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นมาที่แนวต้าน 1,688 ถึง 1,693 มีสำหรับ long position นะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่หลุดระดับ 1,660 โอกาสที่จะลงไปหา 1,625 ถึง 1,630 มีด้วยเหมือนกันถ้าหลุดระดับนั้นค่อยพิจารณาเปิด short position ค่ะ
แนวรับต่อไปนี่ดูเหมือนว่าจะลึกทีเดียวนะครับไปตามกันต่อฝั่งของหุ้นบ้างนะครับ rebound ขึ้นมาให้